เอาละครับ ก็ตอนนี้อยู่ในเกม Don't Stop Eighth Note นะฮะ กับคนที่เพิ่งตื่นแล้วมาแคสเกมนะพี่นะ เออ แล้วกูนี่ ต้องใช้เสียงด้วยนะ เออ กดเลยแล้วกัน เออ โอ้ อืม อืม มันไม่ มันไม่กระโดดอ่ะ เดี๋ยวก่อน อืมเสียงเสียงไหนเสียงไหนมันจะมันจะกระโดดปะอืม อืม เจ็บคอ เพิ่งตื่น พึก อ๋อ อ๋อเสียงนี้มันกระโดด เอ่อ อืมนะโม อืมโห เอา ไอ้เชี่ยไม่กระโดด มันต้องเสียงเดี๋ยวกูจ่อไมค์แม่งใช่ไหมมา อืม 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 อืมอ๋อเอาเหี้ยเอาได้ได้ อืมว้าวโอ้โหโอ้โห อืมโอ้โห ไอ้ยูเสียง เสียงคนอะไรไม่รู้มัน ลงมาเออ ชาติไหนมันจะผ่านไหมเนี่ยเอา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  เอาเอาเอา เออ เออเอา เอา ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใช้เสียง โอ้ หืมหัวแตกไหมล่ะ เอาเอา ทำเดี๋ยว ไอ้เหี้ย ข้างบ้านนี่ด่ากูแล้วเนี่ยตามแต่จริงๆเนี่ย อืม เอ้ย อืม เออ อี อืม อ่า อ่าอุ้ย อ่า อ่าอ่าอ่า อืมอืม โอ้ เออ โอ้ โอ้มันติดเลยตรงนี้เนี่ย มันติดอ่ะ เออ เสียงไม่มีด้วยตอนเช้าผมเพิ่งตื่น ต้องใส่ลมเหมือนคนเมา เฮ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย เออเออเอา ต้องต้อง เอา เออเออเออ อืม มัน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  มันเออ เอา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  โอเค กูไม่เล่นได้ไหมเนี่ย แม่งจะกระโดดก็ไม่กระโดด เอ อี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 เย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  โอ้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 ทำไมมันมันจะโดดเอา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 เดี๋ยว เอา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 เออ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 เอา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 ทำไมกระตุกทำไมกระตุก อืมอืมเอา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  เอา เอ่อ ไอ้ แม่ง แม่งกูสาผ่านมาแล้วไอ้ชิบหาย เซ็งเลย มา อืมโอ้อะ เฮ้ยมันไม่ได้ผลกูก็เอาเสียงอื่นแม่งก็แล้วกันนะ อืมเสียงเสียงไหนมันกระโดดวะเอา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  โอเค อืมเอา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  เสียงอะไรวะ อืมเอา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 ไอ้ยาแหม อืม อืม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  เอา กูหายใจกูมันจะเอาอีกเหรอ หายใจมึงจะเอาอีกแค่ เอาสิ อืม อืม โอ้ โอ้ เอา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  อืม อืมเอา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  อืม อ่า โอเค อืมอืม โอ้ย อืม กูโดดได้ มา ฮะฮะ เอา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  อืมเอา เอ้ย เจ็บคอ ไม่เล่นได้ไหม โอเคครับสำหรับเกม Don't Stop อ่า Eighth Note นะฮะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ไม่ไหวละ เจ็บคอ นะฮะ บ๊ายบายครับขอถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะฮะ กด subscribe ติดตามด้วยแล้วกันนะฮะผม บ๊ายบายฮะ หูแตกกันไหมล่ะ